KM Challenge Learning Organization สู่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแห่งการเรียนรู้ เรื่องการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอวารินชำราบ ด้วยโมเดลปตท. ป้องกัน ติดตาม ทวงถาม ในพื้นที่ตำบลเมืองศรีไค สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวารินชำราบ ให้ความสำคัญกับการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในพื้นที่ เพื่อให้สตรีเข้าถึงแหล่งทุนในการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ขยายโอกาส ต่อยอดอาชีพ และพัฒนาศักยภาพของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จึงได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานในพื้นที่ตำบลเมืองศรีไค เพื่อเป็นโมเดลต้นแบบ โดยมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอวารินชำราบ ร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลเมืองศรีไค เป็นกลไกสำคัญที่ส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนในพื้นที่เข้าถึงงบประมาณ ทั้งเงินทุนหมุนเวียน และเงินทุนอุดหนุน ตั้งแต่ปีงบประมาณพ.ศ. 2560 ถึง 2564 สามารถส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนได้รับงบประมาณจำนวน 31 โครงการ เป็นเงิน 2,261,012 บาท แบ่งเป็นเงินทุนหมุนเวียน 20 โครงการ และเงินทุนอุดหนุน 11 โครงการ ที่สำคัญสามารถบริหารจัดการหนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีหนี้ค้างชำระ หรือหนี้ค้างชำระเป็นศูนย์ ถือเป็นต้นแบบการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จเห็นเป็นรูปธรรม หรือเป็น Best Practice ในการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถเป็นต้นแบบการขับเคลื่อนการดำเนินงานในตำบลอื่น ๆ ได้ โมเดลปตท. เป็นการจัดหมวดหมู่กิจกรรมที่ต้องดำเนินงาน โดยคำนึงถึงความสอดคล้องระหว่างกิจกรรม และห้วงเวลาเป็นสำคัญ โดยแบ่งห้วงเวลาออกเป็น 3 กลุ่ม คือ ก่อน ระหว่าง หลัง การขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุน ก่อน คือการป้องกัน เน้นเรื่องการประเมินความเป็นไปได้ การสร้างการรับรู้แก่สมาชิกก่อนการกู้ยืม ระหว่าง คือการติดตาม เน้นเรื่องการบริหารสัญญา การลงพื้นที่ให้กำลังใจ เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่งาน สนับสนุนส่งเสริม การสร้างการรับรู้แก่สมาชิกอย่างต่อเนื่อง และการสร้างขวัญกำลังใจ หลัง คือการทวงถาม เน้นเรื่องการติดตามการชำระหนี้ตามแนวทาง ตามระเบียบกฎหมาย ในกรณีสมาชิกค้างชำระหนี้ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวารินชำราบ ได้นำโมเดลปตท. ขยายผลการดำเนินงานไปสู่คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาล ตำบล ในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ โดยได้ประชุมสร้างการรับรู้ให้แก่หัวหน้าคณะทำงาน เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวารินชำราบ และได้นำเข้าที่ประชุม คณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวารินชำราบ เพื่อนำโมเดลเป็นเครื่องมือในการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในพื้นที่อำเภอวารินชำราบต่อไป